สวัสดีค่ะ เอ่อพอดีมีเพื่อนๆถามเข้ามาเยอะเลยนะคะว่าในการถักหมวกที่แบบง่ายๆเนี่ยทำไมถึงต้องใช้ไหมสองเส้น ถ้าจะใช้ไหมสองเส้นก็คือจะหนานิดนึงนะคะแต่ถ้าเราจะต้องการแบบบางก็คือจะใช้ไหมแค่เส้นเดียววันนี้ดิฉันก็เลยมาสอนถัก หมวก แบบที่ง่ายง่ายที่สุดนะคะโดยใช้ไหมเส้นเดียวนะคะเริ่มต้นด้วยการใช้ไหมสี่พายนะคะ นะคะแล้วก็เข็มเบอร์ห้าทับศูนย์ นะคะ เริ่มต้นก็เหมือนไหมทั่วๆไปคือดิฉันจะเริ่มแบบเอ่อไม่ไม่ไม่ใช้การพันพันไหมนะคะแต่จะใช้วิธีการ ปิดแถวเลยนะคะก็เลยก็คือการทำโซ่นะคะ เหลือปลายไว้นิดเดียวพอเพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องตัดนะคะ แล้วก็ หมุนไปด้านหลังหมุนไหมสั้นไปด้านหลัง แบบนี้นะคะ จากนั้น ใช้เข็มเบอร์ห้านะคะ แทงเข้าไปด้านหน้าแทงเข้าไปที่ ช่องนี้นะคะ จากนั้นดันมาดันเข็มขึ้นมาด้านหน้า แล้วก็ควักโซ่ขึ้นมา จะได้ห่วงหนึ่งห่วงแล้วตรงนี้จะปิด ตามทันไหมคะนะคะทีนี้ว่าถักโซ่สี่นะคะก็เริ่มจากหนึ่ง ถักหลวมๆไม่ต้องดึงแน่นนะคะ สอง นะคะสาม แล้วก็สี่ เห็นไหมคะไม่ต้องดึงแน่นเลย นะคะจากนั้นมาทำการปิดแถว ก็คือ เอาหัวเข็มแทงเข้าไปหลักแรก นะคะ จากนั้น ค่อยๆดัน ดึงไหมออกมานะคะ ตรงนี้จะได้ ช่องเล็กๆนะคะ อยู่ช่องหนึ่ง นะคะเดี๋ยวเราจะ ใช้ช่องนี้ให้เป็นประโยชน์นะคะ ทีนี้ว่าแถวที่หนึ่งจะทำการ ถัก ทั้งหมดยี่สิบแถวนะคะยี่สิบหลักยี่สิบหลัก จะใช้วิธีพัน ทีขีดนะคะหรือว่าพันหนึ่งครั้งเริ่มต้นด้วยโซ่ สามหนึ่ง สอง สาม นะคะจากนั้นพันหนึ่งครั้ง พันหนึ่งครั้งแล้วก็แทงเข้าไปตรงช่องตรงกลางเมื่อกี้นี้ นะคะ เข้าไปแล้วก็ดึงไหมออกมา ตอนนี้จะได้สามหลักนะคะดึงออกมาเหลือสองหลักเหลือหนึ่งหลัก การนับหลักแถวนี้เราจะนับแถวโซ่ด้วย ฉะนั้นตรงเนี้ยพอเราพันหนึ่งครั้งปุ๊บก็จะได้สองหลักแล้วนะคะ ต่อไปเราทำทั้งหมดยี่สิบหลักนะคะ สองแล้วก็สาม นะคะ แล้วก็สี่ ตรงเนี้ยค่ะ พยายามจับให้ให้เวลาเราเก็บอะพยายามจับ จับให้มันเข้ามาอยู่ข้างใน เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องตัดไหมออก แล้วมันก็จะแน่นโดยที่เราไม่ต้องไปดึงเหมือนการ พันไหมอะนะคะ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะคะ สิบเอ็ด เวลาการถักเนี่ยค่ะ พยายามอย่าไปถักแน่นเห็นไหมนะคะ ถักเบาๆมือปล่อยไหมตามสบาย ถึงว่าเวลาการจับไหมอะค่ะ ควรจะจับไหมลักษณะอย่างนี้นะคะ นะคะ คนที่หัดแล้วก็อยากจะให้ให้ให้หัดในการเริ่มต้นใหม่เลยนะคะ เพราะว่าเวลาเราดึงไหมเนี่ย เอ่อเราเราแทบไม่ต้องไป ไปเราจะคือเราจะปล่อยไหมไปตามสบายแล้วมือขวาเราจะเป็นตัวคอนโทรลตัวควบคุมแทน นะคะ เดี๋ยวนะคะ เท่าไหร่ละเอ่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก แล้วนะคะ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ นะคะ พอครบยี่สิบแถวปุ๊บ เห็นหลักหลักโซ่จะเป็นหลักแรกใช่ไหมคะ เราก็จะแทงเอาหัวเข็มแทงเข้าไปที่หลักโซ่ ตัวบนสุดก็คือตัวที่สามโซ่ตัวที่สาม แล้วก็ดึง เก็บแถว ก็จะได้เป็นแบบนี้คือแถวที่หนึ่ง นะคะ ทั้งหมดยี่สิบหลัก นะคะหรือว่าถ้าถ้าคุณคิดว่าคุณทำเอ่อคุณเป็นคนที่ถักงานแน่นมากๆก็ต้องเพิ่มเป็นยี่สิบสองแถว เอ่อยี่สิบสองหลักค่ะประทานโทษยี่สิบสองหลักนะคะ เอ่อโซ่ครั้งแรกก็อาจจะเป็นโซ่ห้าก็ได้ ก็คือสามารถประยุกต์ยุกได้อะนะคะค่ะ อ่า โอเค เนี่ยค่ะจบแถวแรกเดี๋ยวเรามาติดตามแถวที่สอง ต่อนะคะ ในคลิปหน้าขอบคุณมากค่ะ